ทำไมบอล7สีน้องๆถึงอยากมาเล่นเพราะ7สีเนี่ยสร้างนะครับเรียกว่าบุคลากรทางด้านฟุตบอลทีมชาตินี่เยอะแยะมากมายนะครับและเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ได้รับการรับรองเลยนะครับจากสมาคมด้วยนะผมบอกได้เลยว่านี่คือรายการที่บอล7คนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วและเป็นบอลนักเรียนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในประเทศไทย สวัสดีครับสวัสดี FC กัปตันแป๊ะทุกท่านครับเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ EP นี้กัปตันแป๊ะ Talk ครับเรื่องราววันนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับเพิ่งจบลงไปสดๆร้อนๆครับกับแชมป์ฟุตบอล7สี HD นะครับเป็นรายการฟุตบอลนักเรียน7คนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีหลายประเด็นมีหลายเรื่องหลายดราม่าวันนี้เราจะนำมาพูดในรายการนะครับวันนี้ใครพลาดคลิปนี้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับวันที่เราอัดเทปกันอยู่เนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นไวรัลสดๆนะครับจากอาจารย์สกลนะครับเรียกว่าเป็นโค้ชใหญ่นะครับตอนนี้ก็ไปคุมทางด้านหมอนทองนะครับลุยในศึกฟุตบอล7สีมานะครับได้โพสต์เกี่ยวกับนะครับการทำทีมนะครับเข้ามาแข่งขันในฟุตบอล7สีนี่แหละว่าสมควรหรือไม่นะครับที่จะนำ Academy นะครับซึ่งมันแตกต่างจากเด็กนักเรียนชุดนี้เข้ามาแข่งขันกันโดยทั้งมีทั้งตัวทีมชาติเองนะครับแล้วก็เป็นระดับนักเตะไทยลีกมาเตะเนี่ยอาจารย์สกลก็มองว่าเฮ้ยมันจะเอาพวกนี้มาฟอกขาวให้กับนักเรียนเหล่านี้หรือเปล่านะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แต่ส่วนตัวผมแล้วผมกลับมองว่านะครับมันไม่น่าเกลียดนะใครจำปีนั้นได้นะครับที่อาจารย์สกลเองคุมสุรศักดิ์มนตรีปีนั้นเนี่ยถ้าข้ามเนี่ยขนทีมชาติมาทั้งชุดนะรวมไปถึงอัดสามชันด้วยแต่แม่งก็ไม่ได้แชมป์นะเนี่ยเป็นทีมของอาจารย์สกลเองที่ได้แชมป์ปีนั้นนะครับแต่ผมก็น้อมรับนะครับให้เกียรติอาจารย์นะครับก็ไม่อยากพูดไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะดราม่านะครับคิดเห็นไงก็นะครับคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับก่อนอื่นเลยก็แสดงความยินดีกับทางด้านภัทรบพิตรนะครับก็โอ้โหเรียกว่าเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่ในรอบคัดเลือกเลยนะรอบแรกมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยก็ใช่สิเนี่ยมันซ้อมในระบบในระเบียบของสโมสรเนี่ยก็เป็นอะคาเดมี่ของทางด้านบุรีรัมย์นั่นเองแต่เราจะเอาข้ออ้างตัวนั้นมาพูดไม่ได้นะครับนักเรียนเท่ากันอายุเท่ากันนะครับเด็กชุดนี้ของภัทรบพิตรเองนะผมไม่ได้อวยนะแต่พูดตรงๆนั่นแหละว่าเขาก็เรียนเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ภัทรบพิตรเองประสบความสำเร็จก็คือ ทีมเนี้ยเขาซ้อมหนักกว่า ทีมอื่น นะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ผมพูดมุมมองของผมเองที่เคยเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสมาซึ่งนะครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแล้วในรอบลึกๆไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนเนี่ยโอ้โหดูการเล่นนะ7คนเนี่ยออกมาดึงเกมกันออกมาเนี่ยสนาม7คนนี่ทำให้มันแคบลงได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับยิ่งนัดชิงชนะเลิศที่มาเจอกับทางด้านราชวนิชนะครับบางแก้วเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยราชวนิชเนี่ยก็สุดยอดเหมือนกันนะรอบรองชนะเลิศเนี่ยไล่อัดทางด้านสวนป่าเขาชะอางตัวเต็งอีกหนึ่งทีมจากทางด้านชลบุรีซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ไปคุกคีกับน้องๆนะครับทีมสวนป่าเขาชะอางขนาดเด็กๆผมเนี่ยใช้คำว่าเด็กๆผมเลยนะเพราะว่าเด็กชุดนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสที่จะไป support ดูแลขนาดว่าแม่งฟิตกันอย่าง 150-200% แต่เจอกับทางด้านราชวินิตเองแล้วบอกว่าโอ้โหนะในเมื่อเราจบไม่ได้อย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอนะเดี๋ยวผมย้อนกลับมาในเกมรอบรองชนะเลิศก่อนนะครับซึ่งสวนป่าเจอราชวินิตเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยพอได้ลุ้นนะครับสู้ได้ดีเลยสำหรับทางด้านสวนป่าแต่โอกาสการจบสกอร์เนี่ยมากกว่าทางด้านราชวินิตบางแก้วด้วยซ้ำไปแต่ พอพักครึ่งผมคิดในใจแล้วแม่งโดนแน่ๆนะส่วนตัวผมนะจริงๆด้วยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับทางด้านราชวินิตเองก็ไม่ได้ประตูออกนำพอออกนำแล้วลูกเกมมันจะเปลี่ยนไปหมดนะครับซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าแม่งราชวินิตบางแก้วแม่งฟิตจัดนะครับวิ่งไม่หมดนะครับตัวจริงตัวสำรองแม่งทดแทนกันได้หมดเลยก็เรียกว่า1มา2มา3มา4มาก็เป็นไปตามนั้นนะครับใครที่ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับทีมนั้นแหละจะเป็นฝ่ายชนะก็นะครับดีใจกับทางด้านราชวินิตที่เข้าชิงชนะเลิศนะครับและก็เป็นกำลังใจกับทางด้านสวนป่าเขาชะอางด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับจากทีมโนเนมจากที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับสามารถดันตัวเองขึ้นมาติด1ใน4จากเกือบ300ทีมมันสุดๆแล้วน้องนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับอ่ะนะครับส่วนทางฝั่งภัทรบพิตรเองรอบรองชนะเลิศเจอกับด้านวิชูทิศนะครับวิชูทิศเองเนี่ยมาแบบเงียบๆมาแบบเรื่อยๆแล้วแถมมีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเข้ามาเชียร์ในสนามอีกเรียกว่าแตกนะครับบอสชาตีแจกเลยนะครับ 350,000 รวมไปถึงล่ามของทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดด้วยเรียกว่าเป็นสีสันเป็นไวรัลนะครับที่โด่งดังและติดเนี่ยเขาเรียกว่าปีนี้บอล7สีได้รับความสนใจมากนะครับวิชูทิศเองสู้ได้ดีนะครับแต่พูดถึงเขาเรียกว่าระบบทีมแล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แหละว่าโอ้โหแม่งภัทรบพิตรเขามาดีจริงๆนี่คือทีมมืออาชีพชัดๆเลยด้วยระบบด้วยระเบียบการฝึกซ้อมต่างๆมันจะแตกต่างกันออกไปสิ่งที่เราได้เห็นหลายๆอย่างก็คือเราจะได้เห็น Academy น้องๆนะครับที่จะถูกผลักดันขึ้นมาในชุดแต่ละสโมสร นะครับโพธินิมิตเนี่ยก็จากเมืองทอง นะครับพิชยบพิตรหนองบัวอย่างเงี้ยภัทรบพิตรจากบุรีรัมย์และก็อีกหลายๆโรงเรียนที่เขามี Academy นะครับเราจะได้เห็นรูปแบบการเล่นของน้องๆเนี่ยมีมิติมากขึ้น นะครับแต่ก่อนบอลนักเรียนเราจะไม่เห็นอะไรมากมายก็ตามโค้ชสั่งก็วิ่งวิ่งวิ่งแค่นั้นเองแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันพัฒนาขึ้นไปเป็นมืออาชีพเนี่ย น่าสนใจมากๆนะครับผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเป็นแบบนี้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแบบนี้นะในอนาคตไม่แน่นะครับ U23 25 เราอาจจะเห็นทีมชาติไทยเราไปโลดเล่นนะครับชิงแชมป์ฟุตบอลโลกในยูนั้นและในอนาคตเนี่ยแหละฟุตบอลโลกไม่ไกลเกินฝันรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็เป็นทางฝั่งภัทรบพิตรก็เอาชนะธนวิชูทิศไปได้4-2 กรูทาทัพนะครับเข้ามาชิงชนะเลิศกับทางด้านราชวินิตบางแก้วนะครับถือว่าเป็นคู่ชิงที่น่าจะเป็นคู่ชิงในฝันก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ราชวินิตเนี่ยก็เขี่ยเต็งแชมป์อีกหนึ่งทีมอย่างทางด้านเทพศิรินตกรอบไปนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ชิงที่ได้รับความสนใจมากในโลกโซเชียลมีเดียและเขาเรียกว่าเด็กๆชุดนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าตัวตึงเยอะมากนะครับก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยภาพบรรยากาศโอ้โหปกติฝั่งทางอัฒจันทร์ทางฝั่งไม่มีหลังคาเนี่ยเขาจะไม่เปิดนะครับแต่ นัดชิงชนะเลิศในวันนั้นต้องจำเป็นต้องเปิดประตูเพื่อให้นะครับเหล่าบรรดาแฟนฟุตบอลเนี่ยเข้ามาชมนี่คือบรรยากาศฟุตบอลนักเรียนนะครับ พูดมาผมยังขนลุกเลยนะครับซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปรับชมบรรยากาศในสนามด้วยนะครับไม่ใช่รอบชิงนะเพราะว่าสวนป่าตกรอบแล้วนะครับขนาดผมไปดูรอบรองแล้วผมยังขนลุกเลยนะครับนี่รอบชิงเรียกว่าโอ้โหนะคนทะลักเข้ามาเกือบเต็มสนามสุขบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆสำหรับฟุตบอลนักเรียนนะครับไม่ได้เห็นบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหก็เรียกว่าสู้กันได้สนุกครับครึ่งแรกเป็นทางด้านราชวินิตบางแก้วนะครับที่ออกนำไปก่อน1-0นะครับจากฟรีคิกของทางด้านนักเตะราชวินิตโอ้เข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าจะมาแย่ลังแตนหรือเปล่านะครับพอทางด้านภัทรบพิตรเองจับต้นชนปลายถูกโอ้โหคราวนี้นะครับสนุกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าสู่เกมแล้วก็มาตีเสมอนะครับในช่วงเขาเรียกจะไปปลายครึ่งแรกแล้วนะครับแถมมีหนำซ้ำนาทีบาปทำงานครับเป็นทางด้านภัทรบพิตรครับที่ออกนำในช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยผมมองว่านะครับถ้าสกอร์ยื้อ 1-1 ในช่วงครึ่งแรกนะครึ่งหลังจะเป็นอีกลูกเกมหนึ่งแต่เนี้ยเป็นทางฝั่งภัทรบพิตรที่มาได้ประตูออกนำก่อนพอมาเล่นครึ่งหลังออกสตาร์ทได้ไม่ถึง2นาทีความผิดพลาดของนักเตะราชวินิตบางแก้วทำผิดพลาดกันเองครับ <laughs> โดยทางด้านกองหลังเนี่ยส่งบอลตัดกลางสนามซึ่งแบบเนี้ยโค้ชเขาจะไม่ให้นะครับจ่ายบอลตัดกลางสนามแบบนี้นะแต่ส่วนมากเองตามที่ผมเคยได้มีโอกาสที่มีโอกาสได้เตะบอลนักเรียนแบบนี้แหละนะครับโค้ชเขาจะไม่สั่งแบบคอร์สบอลแบบนี้เลยนะนั่นก็คือความผิดพลาดนะครับก็โดนทางด้านภัทรบพิตรลงโทษก็นำไป 3-1 คราวนี้ไหลเลย 4-1 5-1 6-1 และปิดจบสกอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้ไปที่ทางด้าน7-1ครับเป็นทางฝั่งภัทรบพิตรครับคว้าแชมป์ฟุตบอล7คน HD นะครับฟุตบอลนักเรียน7สีในปีนี้ไปครองได้สำเร็จนะครับยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางด้านภัทรบพิตรที่คว้าแชมป์ไปได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเกี่ยวกับไวรัลนะครับในช่วงรอบคัดเลือกเอาง่ายๆนะครับอย่างทางด้านชยานนท์นะครับโอ้โหเป็นไวรัลซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะกับการยิงประตูมันเหลืออีกแค่ประมาณ10เซนมั้งจะเข้านะครับน้องเขาคิดว่าลูกมันเข้าไปแล้วก็โอ้โหทำท่าดีใจเลยนะครับเป็นตัวเอ็นตัวอะไรของน้องเขานะครับนี่แหละโอ้โหเป็นไวรัลดังไปทั่วโลกเลยนะครับเรียกว่านี่แหละเป็นสีสันในฟุตบอล7คนเลยก็ว่าได้นะครับแถมในทัวร์นาเมนต์แห่งนี้เนี่ยนะมีนักเตะแจ้งเกิดเยอะมากเลยนะวีระพงษ์ณัฐกรรัตนสุวรรณธนากรกวีกมลชาติเนี่ยนะครับรวมถึงด้านสุวรรณภูมินะครับที่โดนไปแดงเห็นใจน้องเลย นะครับผมโคตรเห็นใจเลยนะจังหวะนั้นถ้าเป็นผมผมก็ต้องทำนะครับเห็นใจและทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานี่ทำได้ดีมากก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางด้านเจ้าไอ้สุวรรณภูมิด้วยนะครับทิ้งความผิดหวังและเดินหน้ากันต่อไปน้องหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นเจ้าหนูคนนี้สวมนะครับยูนิฟอร์มทีมชาติให้เราได้เชียร์อย่างแน่นอนและมีหลายคนนะที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงเนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะครับเล่นได้ดีเรียกว่าเป็นตัวเยาวชนที่น่าจับตามองและนี่แหละคือรายการที่สร้างแรงบันดาลใจและสร้างทีมชาติไทยเนี่ยได้มากมายเลยนะครับธีราทรก็เกิดจากเจ็ดสีนะ อย่าลืมเจ้าแมทปิยชาติผามาพันธ์พวกนี้โอ้โหหลายคนเนี่ยที่ผมไม่ได้เอ่ยเนี่ยเกิดมาจากเนี่ยธีรสงฆ์ธีรศิลป์เนี่ยก็จากนี่นะครับรวมไปถึงฟุตซอลทีมชาติก็มาจากนี่เยอะมากทำไมบอลเจ็ดสีน้องๆถึงอยากมาเล่นก็เพราะแบบนี้แหละเพราะเจ็ดสีเนี่ยสร้างนะครับเรียกว่าบุคลากรทางด้านฟุตบอลทีมชาติเยอะแยะมากมายนะครับและเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ได้รับการรับรองเลยนะครับจากสมาคมด้วยนะผมบอกได้เลยว่านี่คือรายการบอล7คนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วและเป็นบอลนักเรียนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในประเทศไทยสำหรับบอล7สีในปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเข้มข้นกว่านี้นะครับน่าจะเข้มข้นกว่านี้อย่างแน่นอนผมเองนะครับกัปตันแป๊ะรวมไปถึงทีมงาน90นาทีเป็นกำลังใจน้องๆทุกท่านครับ7สีปีนี้สนุกมากนะครับไปสู้กันใหม่ในปีหน้าสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องไหนที่กัปตันจะนำเรื่องราวฟุตบอลไทยฟุตบอลเดินสายมาฝากยังไงช่วยเพื่อนๆฝากกดติดตามกัปตันแป๊ะทอล์กด้วยกันแล้วกันนะครับรวมไปถึง รายการต่างๆทางเพจ90นาทีด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สนุกมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ